cherry เข็มอัปสรอ๋อมอรรคพันธ์พระนางสุดฮอตจับคู่หวานครั้งแรกในละครโรแมนติกคอมเมดี้รักออกอากาศ
ก็เงินฟาดหัวชาวบ้านแบบเนี้ย
ฉันไม่ได้ฟาดเธอนี่หรือว่าอยากโดนฟาด
ไอ้โรคจิตไป
โอ้ยตื่นเต้นมากครับตอนแรกที่ได้ดูว่าเล่นกับ cherry เนี่ยก็คือ ก็เกรงก่อนเลยครับเพราะว่าก็เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงรุ่นพี่ที่มากฝีมือคนหนึ่งนะครับ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับ cherry ครับ
เนี่ยค่ะเวลาที่เขามีคนมาสัมภาษณ์เขาจะพูดอย่างนี้ตลอดเลยว่าตื่นเต้นเกรงอะไรเงี้ยเราก็จะพูดตลอดเลยเหมือนกันว่าเราไม่เห็นรู้สึกเลยว่าอ๋อมเกรงอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็ดูเล่นนะคะก็ดูเล่นแบบปกติของเขาเวลามีกวนมีว่าต่อปากต่อคำก็ดูแบบเต็มที่อะไรเงี้ยแกอีกแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ต้องโกรธเลยนะ ฉันต้องโกรธเธอมากกว่า ผู้หญิงอะไรหน้าไม่อาย ไม่มีอะไรจะโชว์แล้วยังอยากจะมาโชว์อีก ใครเขาจะอยากแอบดู ยังกับไม้อัด
อ๋อมจะค่อนข้างเขินกว่า cherry ที่เขามีประสบการณ์มากกว่าอะไรเงี้ยก็ cherry เขาช่วยเรื่องแบบว่าทำให้คุ้นเคยอะไรกันมากขึ้นมันก็ทำให้แบบว่า พอเข้าฉากด้วยกันมันก็จะลื่นไหลมากขึ้นนะผมเชื่อว่าต้องเห็นความน่ารักของคู่นี้ครับ
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่เจอกันกับฉันคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ เหงาใจคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่มีใครให้ทะเลาะไปไหนแล้วไม่มีไหลให้กอ
รักออกอากาศจัดเต็มนักแสดงอารมณ์ดีค้อมชวนชื่น บอลเชิญยิ้ม ตั๊กบริบูรณ์มาสร้างความฮาจนพระเอกของเรายังเก็บอาการไม่อยู่
จะไปรู้ได้ไงล่ะว่าอันไหนมือ บ้า เวรแท้ๆเลยไอ้ปง ไม่เอาเสื้อผ้ามาสักตัว
พร้อมแก๊งเพื่อนสุดแสบ แมทธิวดีน บอลอัศนัย นาตาลีเจียรวนนท์และชาวบ้านม่วนแต้อย่างดีเจนุ้ย แก้มบุ๋มพิมนิพา ซันประชากร พร้อมนักแสดงคุณภาพที่ผู้ชมจะต้องดูไปยิ้มไปกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับภาพรวมก็เป็นละคร รักโรแมนติก comedy นิดๆฮะแล้วก็ จะเน้นความ สัมพันธ์ของครอบครัวฮะครอบครัวนางเอกที่ค่อนข้างอบอุ่นแล้วก็ ดูแลกันและกัน กินข้าวด้วยกันตอนเย็น ทุกเย็นอะไรเงี้ยให้มันดูเป็นครอบครัวอบอุ่นซึ่งแบบผมว่าตอนนี้สังคมไทยมันไม่ค่อยมีภาพอย่างนี้ฮะก็พยายามจะสอดแทรกเรื่องนี้ไปด้วยแล้วก็ความรักระหว่างพระนางซึ่งอยู่คนละขั้วกันเลยเนี่ย ต่างสถานะกันแล้วจะมารักกันได้ยังไง
นางปุ๋ย อย่าชวนลูกสาวข้าไปเที่ยวพับเที่ยวบาร์นะ แสงสีเสียงในกรุงเทพเนี่ย ข้าเกลียดนักเกลียดหนา โดยเฉพาะ พ่อจายไฮโซเมืองกรุงเนี่ย ข้าเกลียดที่สุด
แกจะรีบไปไหนฮะจะกลับนรกหรือไง
จะตามจองล้างจองผลาญจะมาถึงไหน ทำไมไม่เรียกไปผุดไปเกิดสักที
โอ้ยก็คิดถึงแกละมั้งกลัวว่าถ้าชิงไปเกิดก่อนจะไม่ได้เจอหน้าแกอีกเพราะอย่างแกเนี่ยคงจะต้องตกนรกหมกไหมไปอีก100 ปี1,000 ปีอะ เรื่องนี้เล่นเป็นสมใจค่ะสมใจก็จะเป็นสาวแบบบ้านไร่บ้านทำไร่ชาอยู่ทางเหนืออะไรนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่แบบว่าตรงไปตรงมาผงผางปากไวไปนิดนึงคือเหมือนแบบว่าใจจริงๆเราไม่ได้มีอะไรหรอกแต่ว่าเราก็จะติดว่าติดอะไรอย่างเงี้ยไปก่อนแล้วก็บางทีก็จะมารู้สึกเสียใจว่าเอ้ยเราไม่น่าพูดอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะก็เอาเงินฟาดหัวชาวบ้านแบบเนี้ย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอ ฉันไม่ได้ฟาดเธอนี่
คุณเฮ้ย
อ๋อ หรือว่าอยากโดนฟาด
ฟาดปาก
บทบาทเรื่องนี้จะเป็นเจ้าคุณนะครับเจ้าคุณคุณากรจะเป็น หนุ่มไฮโซเป็นลูกที่ถูกพ่อแม่ค่อนข้างจะตามใจนะครับเป็นแบบว่า ติดเล่นติดเที่ยวอะไรเงี้ยครับต้องบอกว่าตัวเจ้าคุณเนี่ยทำอะไรไม่เป็นเลยคือเป็นคุณหนูไฮโซแบบว่ามีคนทำให้ทุกอย่างแม้แต่แบบว่า ใส่เสื้อผ้าต้องอาบน้ำก็ต้องมีคนถูหลังให้นะครับพออยู่ต่างจังหวัดเนี่ย นาคอมคือลุงกำโปงเนี่ยตั้งชื่อให้ใหม่เป็นขุนทอง ซึ่งแบบว่าต่างกันมากชื่อเจ้าคุณนี่คือแบบว่าหรูเลยพอมาอยู่ต่างจังหวัดปุ๊บเป็นไอ้ขุนทองเลยครับ
ผมเป็นหลานลุงกำปง
โอ้ยก็เออแล้วสิวะ แหกปากทำไมเรา ชาวบ้านก็ได้ยินหมดหรอก
ทำไมอะลุงทำไมผมต้องเป็นหลานลุงด้วย
เฮ้ยถ้าเองไม่ใช่หลานข้าเนี่ยฮะแล้วเองจะอยู่ในม้วนแต่ได้ยังไง ลุงกำโปงที่อยู่แถวภาคเหนือแล้วก็พระเอกจะมาอยู่กับเรา อยู่คนเดียวก็ลำบากอยู่แล้ว ยังมีไอ้อ๋อมมาสร้างความรำคาญให้อีก คือไอ้คุณทองหลานฉันน่ะมันไม่เต็มจ้ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
โอ้ย ลุง
ก็ลุงก็จะมาขึ้นเสียงทำไม คือไอ้ขุนทองเนี่ย มันไม่ใช่โรคจิตผีเปรตอะไรอย่างที่นางใจเขาพูดหรอกนะ
ไงล่ะ
พอมาต่างจังหวัดเนี่ยมันเป็นเรียลิตี้ซึ่งเพื่อนเราเนี่ยหลอกให้เรามา ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่คือเราไม่รู้เลยว่านี่คือเรียลิตี้ คือตัวบอลเนี่ยเขาเป็นบริษัททำเรียลิตี้อยู่แล้วแล้วก็เราเป็นไฮโซชื่อดังในกรุงเทพอะไรเงี้ยก็อยากให้คนมาติดตามว่าไอ้หนุ่มไฮโซคนนี้จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ในต่างจังหวัดได้หรือไม่
ปลอมตัวไปเป็นชาวบ้าน แล้วก็ไปอยู่บ้านนอกอะ
คือเรื่องนี้ได้ทำอะไรหลายอย่างมากเลยที่ไม่เคยทำอย่างเช่นแบบว่าร้องเพลงเล่นกีตาร์ฟ้อนรำเป็นแบบว่าฟ้อนเหนืออะไรเงี้ยนะคะก็คือต้องมีไปเรียนรำกันด้วยอะไรเงี้ย แล้วคือจริงๆอ่ะเราเรียนกันเป็นโอ้โหแบบ step แบบ ยาวทั้งเพลงเลยยากมากเลยนะคะกว่าจะรำกันได้เรียนกันอยู่ประมาณ2-3 วันอะไรเงี้ย แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ยกว่าจะถ่ายเนี่ย <laughs> ทุกคนก็คืนครูไปหมดแล้วเลยอ่ะ
สวยครับสวยพอคือพอทำมาแล้วแบบว่า พอมีหลายๆคนแล้วทำพร้อมเพรียงกันอย่างเงี้ยมันดูแบบ ดูสวยครับดูสวยงามดูเป็นศิลปะวัฒนธรรมที่น่าดูครับ
เหรอ <laughs> อ๋อมนี่เขาเป็นคนดีนะ <laughs> คือลำก็พอใช้ได้อะค่ะแต่ว่าถ้าเทียบแบบ คือก็คงห่างไกลคำว่าสวยอะ <laughs>
เอาออกเนี่ยเอาออกเอาออกไป